ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด เล่นเกมกับนายท่านเชิง สี่ เห็นชัดๆว่าเป็นเด็กหญิงน่ารักทำไมถึงเล่นเกมประเภทนี้เก่งฝีมือและความแม่นยำของเธอทำให้ชายคนนี้ที่สูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรต้องอาย เธอเล็งเป้าได้อย่างแม่นยำรู้จักเลือกตำแหน่งที่แปลกใหม่สามารถทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ล่วงหน้า สองชั่วโมงให้หลังยูซีก็มีระดับเพิ่มขึ้นจากแพลตินัมไปเป็นเพชรตั้งแต่ตอนแรกในขณะที่เจียนอีหลิงนั้นเพิ่มระดับจากบรอนซ์ไปเป็นแพลตินัมโดยตรง เพราะว่าในแต่ละรอบนั้นจะมีการตัดสินเพิ่มระดับมากมายหลายแบบตามความสามารถของแต่ละบุคคล เจียนอี้หลิงมีคะแนนสูงมากในแต่ละรอบดังนั้นอัตราการเพิ่มคะแนนเกมจึงรวดเร็วกว่ายูซี ในกรณีนี้หากเล่นเพิ่มอีกไม่กี่เกมระดับเกมของเจียนอี้หลิงอาจจะแซงหน้ายูซีได้ ก่อนที่จะออกจากเกมเจียนอี้หลิงได้มองไปที่ตารางอันดับเกม ไม่น่าแปลกใจที่จะเห็นบนกระดาน อันดับแรก กลับบ้านเจียนอี้หลิงหันไปมองยูซีและกล่าวสองคำด้วยเสียงหวาน ยูซีก็มองไปที่เจียนอีหลิงเช่นกันและก็เห็นดวงตาที่เป็นประกายสดใสใบหน้าขาวผ่องอ่อนโยนไม่ว่าเขาจะมองไปที่เธอด้วยมุมมองไหนก็ตาม เขาก็เห็นแต่เด็กหญิงที่อ่อนแอทำอะไรไม่เป็น ยูซียังคงไม่สามารถที่จะซ้อนทับภาพของเจียนอีหลิงตรงหน้าเข้ากับเพื่อนร่วมทีม เจ สิบ ก่อนหน้านี้ได้ นายจะงงทำอะไร จายหวินเชิงกล่าวด้วยเสียงเรียบเฉยอยู่ข้างตัวเธอ หลังจากที่ได้ยินเสียงของจายหวินเชิงยูซีก็มีปฏิกิริยาตอบรับรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้เกม ได้ในทันทีเลย ยูซีส่งเจียนอีหลิงกลับบ้านตระกูลเจียนที่อยู่ถัดไปอย่างปลอดภัยมอบเธอคืนให้กับย่าเจียน ย่าเจียนยิ้มและถามยูซีว่าเป็นอย่างไรบ้างสนุกไหมเธอช่วยให้หลานสาวตัวเล็กของฉันชนะหรือเปล่า ยูซียิ้มอย่างกระดากครับพวกเราชนะ เพียงแค่ที่เขาชนะก็เพราะเจียนอีหลิงเป็นเพราะเจียนอีหลิงที่พาเขาไปสู่ชัยชนะ งั้นก็ดีแล้วย่าเจียนก้มหน้าไปถามเจียนอีหลิงอีกครั้งหลานสนุกไหมในคืนนี้ อื้อเจียนอีหลิงยอมรับอย่างอ่อนหวาน ถ้าเป็นอย่างนั้นต่อไปหลานก็ไปเล่นที่บ้านถัดไปกับพี่ยูซีบ่อยๆให้เขาพาหลานไปเล่นเกมสนุกอีกหรือไม่ก็ไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ ย่าเจียนรู้ว่าไม่ว่าเธอจะให้การดูแลหลานสาวของเธอดีแค่ไหนก็ตามมันก็ยังไม่เพียงพอ เด็กๆยังคงต้องการที่จะอยู่ร่วมกับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แม้ว่าอาจารย์สอนพิเศษฉินชวนจะดูไม่เลวนักแต่เธอก็ไม่รู้จักพื้นเพของอีกฝ่าย ยูซีนั้นต่างออกไปเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ไว้ใจได้มากกว่า ที่เป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือเขาค่อนข้างจะมีอายุมากกว่าเจียนอีหลิง ดังนั้นย่าเจียนจึงถามความเห็นของหยูซีหยูซีถ้าเธออยู่บ้านช่วงนี้เธอพอจะพาหลานสาวของฉันออกไปเล่นบ่อยๆได้ไหมฉันคนชราไม่มีแรงเหมือนคนหนุ่มสาว ฉันไม่สามารถที่จะพาหลานรักของฉันไปยังสถานที่พวกสวนสนุกได้ หญิงชรามีสุขภาพดีแต่เธอไม่สามารถที่จะติดสอยห้อยตามไปในกิจกรรมที่คนหนุ่มสาวชอบทำได้ เธอไม่สามารถปล่อยให้หลานสาวนั่งดื่มน้ำชาดูดอกไม้และดูข่าวเป็นเพื่อนเธอตลอดทั้งวันได้ ผมว่างครับผมยังไม่ได้ทำอะไรมากในระยะนี้ แน่นอนว่ายูซีมีเวลาที่จะมาพาเจียนอีหลิงไปเล่นเจียนอีหลิงสามารถที่จะช่วยยกระดับเขาพุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็ว มีเจียนอีหลิงกับนายท่านเชิงช่วยระดับผู้เชี่ยวชาญก็เหมือนกับอยู่ในกำมือ ยูซียังกล่าวขึ้นอีกว่าถ้าน้องอีหลิงไม่รังเกียจผมก็สามารถมาพาเธอไปเล่นได้บ่อยๆเธอคงไม่รังเกียจว่าเขาเล่นเกมไม่เก่ง หลังจากที่พูดไปแล้วทั้งย่าเจียนและยูซีก็หันไปมองดูเจียนอีหลิงทั้งคู่ เจียนอีหลิงชะงักแล้วกล่าวว่าฉันไม่รังเกียจ จริงแล้วเจียนอีหลิงไม่ได้รังเกียจยูซี ถ้าเช่นนั้นก็เป็นอันตกลงตามนี้ย่าเจียนตัดสินใจพูดขึ้นนับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปหลานรักก็จะลดเวลาในการเรียนลงแม้ว่าหลานจะไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้ทุกวัน หลานก็สามารถที่จะไปที่นั่นสัปดาห์ละ สองถึงสาม วันเล่นเกมครั้งละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงรวมกับทำงานและพักผ่อนสุดสัปดาห์ถ้ายูซีมีเวลาหลานก็ไปสวนสนุกหรือทำกิจกรรมอื่นๆตอนที่เก้าสิบสองเสื้อกันหนาวสำหรับอยู่เจีย เช้าวันถัดมาเมื่อเจียนอีหลิงตื่นขึ้นเธอก็ให้ถุงกระดาษในมือกับย่าเจียน ให้อยู่เจียเจียนอีหลิงยังคงไม่คุ้นกับการเรียกใครสักคนเป็นพี่ เธอถักเสื้อกันหนาวไหมพรมสำหรับเจียนเหรียญเหียนแต่เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าตัวเธอเองจะว่างเมื่อไหร่ ดังนั้นเธอจึงต้องการที่จะให้ย่าเจียนช่วยส่งต่อไปให้เจียนอยู่เจีย ย่าเจียนมองเข้าไปในถุงกระดาษเสื้อกันหนาวสีเทา สไตล์เดียวกับที่เธอให้เจียนหยุนเฉิงในครั้งที่แล้วเสื้อกันหนาวคอเต่าสไตล์ไม่ได้ซับซ้อนแต่ก็มีเสน่ห์ดึงดูดมาก เจียนอีหลิงใช้เวลาถักสองวันและย่าเจียนก็เห็นเจียนอีหลิงถักเสื้อกันหนาวระหว่างทางไปกลับโรงเรียน ย่าเจียนจงใจพูดเล่นหยุนเฉิงได้เสื้อกันหนาววันเกิดตอนนี้อยู่เจียก็ได้ตัวหนึ่งเหมือนกันย่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงตาหญิงชราคนนี้เฮอเสื้อกันหนาวที่หลานรักถักต้องอุ่นมากแน่ๆจากนั้นปู่เจียนก็แกล้งเย้าแหย่ย่าเจียนอาหารเช้าก็เห็นชัดว่าไม่เปรี้ยวทำไมฉันถึงได้กลิ่นเปรี้ยว ย่าเจียนมองอย่างโกรธโกรธไปยังปู่เจียนฉันมันเปรี้ยวแกตั้งหน้าตั้งตากินไป ผู้แปลเปรี้ยวในภาษาจีนมีความหมายแฝงว่าหึงหวงอิจฉา ปู่เจียนหัวเราะหันมากล่าวกับเจียนอีหลิงว่าถักเสื้อกันหนาวลำบากหลานเหนื่อยมาพอแล้วกับการเรียนปู่ไม่ต้องการให้หลานถักเสื้อกันหนาวให้และหลานก็ไม่ต้องถักอะไรให้ย่า ปล่อยให้เธอเปรี้ยวไปปู่ชินแล้ว เจียนอี้หลิงตอบด้วยเสียงแผ่วเบาว่าหนูไม่เหนื่อย การถักเสื้อกันหนาวนั้นไม่ได้ทำให้เจียนอีหลิงเหนื่อยเพราะว่าเธอไม่ต้องใช้สมองมากนัก ย่าเจียนรีบพูดขึ้นว่าหมายความว่าอย่างไรที่หลานไม่เหนื่อยดูตัวหลานสิไม่เหมือนกับสบายดีเลยปู่พูดถูกอย่าทำให้ตัวเองเหนื่อยคืนนี้เข้านอนเร็วหน่อยไม่ต้องทำการบ้านแล้ว ถ้าหลานยังทำไม่เสร็จหากไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้แล้วอาจารย์ถามก็ให้อาจารย์มาคุยกับย่าย่าจะไปโรงเรียนแล้วถามว่าดีแล้วหรือที่ให้การบ้านนักเรียนมากเกินไป ครูที่ไม่มีความสามารถในการอธิบายให้นักเรียนในห้องฟังมักจะทำแบบนี้ทำการบ้านให้เยอะไว้ หนูสบายดีเจียนอี้หลิงอธิบาย ก็ได้ตามใจหลานก็แล้วกันย่าเจียนพูดพร้อมกับยิ้ม หลังจากที่ย่าเจียนส่งเจียนอี้หลิงแล้ว เธอก็ขอให้คนขับรถขับไปยังบ้านของเหอเยี่ยน เธอกำลังจะเอาเสื้อกันหนาวที่หลานรักถักด้วยตัวเองไปให้กับอยู่เจีย ระหว่างทางหญิงชราก็ถามคนขับรถว่ามีปากกากับกระดาษในรถหรือเปล่า ครับมีอยู่ในช่องเก็บของ ช่วยจอดข้างทางตรงที่พอจอดได้แล้วส่งกระดาษกับปากกามาหน่อย คนขับรถทำตามที่หญิงชราพูด หญิงชรารับกระดาษและปากกามาเขียนข้อความลงไป ย่าไม่บอกคุณนายสองโดยตรงเหรอครับคนขับรถสับสน นายไม่เข้าใจหรอกเหอเยี่ยนเป็นคนคิดมากความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของอยู่เจียกับหลานรักอาจจะทำให้เธอคิดมากไม่มีประโยชน์ที่จะบอกเธอย่าเจียนรู้สึกว่านี่เป็นแค่เรื่องระหว่างพี่น้องเป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดาแต่สำหรับความคิดของเหอเจียนแล้วบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเช่นนั้นก็ส่งข้อความไปหานายน้อยอยู่เจียเขาก็จะได้รู้และก็จะไม่ได้ทำผิดพลาด ถ้านายส่งข้อความไปล่วงหน้านั่นไม่เป็นการทำให้สูญเสียความประหลาดใจหรือฉันเขียนข้อความแล้วซ่อนไว้ในเสื้อของเขาเขาก็จะได้เข้าใจตอนที่เขาเห็น นายต้องรู้ว่านี่เป็นเสื้อกันหนาวที่น้องสาวของเขาถักให้เขา ดังนั้นเขาจะต้องมีความสุขมากแน่ หญิงชราเขียนได้เรียบร้อยแล้วหนึ่งย่อหน้า ย่าเจียนนั้นมาจากครอบครัวที่มีการศึกษาดังนั้นลายมือเธอจึงสวย คนขับรถเห็นย่าเจียนเขียนบนกระดาษว่านี่เป็นเสื้อกันหนาวที่เซี่ยวหลิงถักให้เธอจากการอยู่ดึกมาสองสามคืนนี้ลมหนาวย่างเข้ามาแล้วเธอต้องดูแลตัวเองให้ดี ตอนที่ เก้าสิบสาม พบตัวคนที่สามารถผ่าตัดได้ ย่าเจียนเน้นเป็นการเฉพาะว่าเจียนอีหลิงทำด้วยตัวเองไม่เช่นนั้นเจียนอยู่เจียก็อาจจะคิดว่าเจียนอีหลิงนั้นสั่งซื้อทางออนไลน์ เจียนอีหลิงไม่ได้ว่างทุกวันและเธอยังต้องคิดเรื่องการถัก knitting เสื้อกันหนาวให้กับอยู่เจียซึ่งนี่ก็จะเป็นการสื่อถึงใจอยู่เจียได้เป็นอย่างดี ให้เขารู้ว่าไม่ใช่แต่เขาที่รักน้องแต่น้องก็รักเขาเหมือนกัน ย่าใจดีมากกับคุณหนูกับคุณชายอยู่เจียคนขับรถกล่าว เฮ้ยยังไงก็ตามอยู่เจียมีความฝันและมีงานอดิเรกเป็นนักมายากลคนชราอย่างฉันก็เพียงได้แต่มองและก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้จะเดินไปอย่างไรในอนาคต ย่าเจียนยังคงพูดถึงเจียนอยู่เจียด้วยความห่วงใย แต่ก็ใช่ว่าย่าเจียนต้องการจะล้ำเส้นก้าวก่ายเข้าไปในเรื่องของหลานชายซึ่งนั่นก็จะทำให้ครอบครัวเกิดรอยร้าว ถ้าเธอเข้าไปแทรกแซงข้ามรุ่นโต้เถียงกับลูกสะใภ้นั่นย่อมจะทำให้ลูกชายคนที่สองของเธอชูหงเกิดความไม่สบายใจ ย่าเจียนเขียนโน้ตเสร็จและซ่อนมันไว้ในตัวเสื้อคนขับรถก็ขับรถต่อไปจนถึงบ้านของลูกชายคนที่สองของเธอเจียนชุงไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ให้เสื้อกับของอื่นๆที่นำมาจากบ้านตอนเช้ากับเหอเยี่ยน ย่าเจียนมักจะส่งสิ่งของต่างๆมาที่บ้านของลูกชายทั้งสามคน สิ่งต่างๆที่เธอส่งมานั่นไม่ได้มีค่ามากมายอะไรนั่นแต่ทั้งหมดก็เป็นของที่ย่าเจียนให้ด้วยความรักในบรรดาหลานๆไม่ว่าตระกูลจะมีธุรกิจใหญ่โตเพียงไหนและไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรมากมายแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวแทนความรักของผู้ชราและก็ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงินทอง หงไปจางถือโอกาสติดต่อเจียนหยุนเฉิงและให้ข่าวใหญ่แก่เจียนหยุนเฉิง ผู้แปลอาจจะลืมกันไปได้หงไปจางก็คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นคนที่เจียนหยุนเฉิงติดต่อไปขอข้อมูลน้องชายในเจ็ดสิบสอง นายน้อยเฉิงข่าวดีผมพบคนที่สามารถผ่าตัดน้องชายคุณได้แล้ว คุณพูดว่าอะไรนะเจียนหยุนเฉิงกำลังขับรถฟังโทรศัพท์ด้วยหูฟังบลูทูธทันทีที่เขาได้ยินข่าวเขาก็รีบพารถเข้าจอดข้างทาง ข่าวนี้มั่นใจหรือเปล่า มั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หงไปจางกล่าวอีกฝ่ายมีความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าการผ่าตัดสามารถดำเนินการได้เพียงแต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายจะยอมทำการผ่าตัดน้องชายคุณหรือเปล่า คุณมีหมายเลขติดต่อไหมความเร็วในการถามของเจียนหยุนเฉิงแสดงให้เห็นว่าเขามีความสนใจในเรื่องนี้มากเพียงใด ใครจะรู้ว่าข่าวนี้สำคัญต่อตระกูลเจียนมากน้อยเพียงใด มีเพียงแต่มือของเจียนหยุนน่ารักษาหายเท่านั้นเมฆดำที่ปกคลุมครอบครัวของเจียนชูฉิงจึงจะสามารถปัดเป่าไปได้ หงไปจางอธิบายว่าอีกฝ่ายนั้นเกี่ยวข้องอยู่กับสถาบันทางการแพทย์ที่ครอบครองสิทธินี้อยู่ผมมีเพียงข้อมูลติดต่อกับคนของสถาบันการแพทย์นั้น และไม่สามารถที่จะติดต่อกับฝ่ายนั้นได้โดยตรงอย่างที่รู้การรักษาความลับในสถาบันทางการแพทย์บางแห่งนั้นค่อนข้างสูง และถึงแม้จะเป็นผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ หงไปจังนั้นเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลเอกชนถือได้ว่าเป็นคนในวงการและมีเส้นสายลึกกว่าคนธรรมดา แต่กระทั่งหงไปจังเองก็ไม่ได้มีความมั่นใจในการสัญญาเจียนหยุนเฉิงว่าเขาจะสามารถที่จะเชิญอีกฝ่ายยอได้ คุณช่วยติดต่อกับอีกฝ่ายต่อไปและบอกอีกฝ่ายด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขอะไรก็ยอมรับได้ทั้งนั้นค่าตอบแทนนั้นไม่ใช่ปัญหา มั่นใจได้เลยผมจะช่วยพูดให้แต่คุณต้องเตรียมใจไว้ก่อนสถาบันวิจัยทางการแพทย์หลายแห่งมีประวัติความเป็นมาใหญ่มากและอาจจะไม่หวั่นไหวไปกับเงิน หงไปจางก็มีความเข้าใจที่ชัดเจนกับสถาบันทางการแพทย์เหล่านั้นเช่นกันเขารู้ว่าพวกเหล่านั้นไม่แน่ว่าจะต้องหวั่นไหวไปกับเรื่องเงินตรา พูดด้วยถ้อยคำติดปากได้ว่ามีอำนาจเงินไม่ขาดมือ หงไปจางพูดกับเจียนหยุนเฉิงต่อว่า ผมส่งต่อประวัติทางการแพทย์ของน้องชายคุณไปให้อีกฝ่ายแล้วตอนนี้และทางนั้นก็บอกว่าเขาจะดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง ตอนที่ เก้าสิบสี่ การสืบเพิ่ม หลังจากที่วางสายแล้วเจียนหยุนเฉิงก็นั่งเงียบอยู่ในรถไปอีกชั่วพักใหญ่ จากนั้นเขาก็โทรศัพท์ไปหาพ่อและบอกพ่อของเขาถึงข่าวดีนี้ แม้ว่ามันจะยังไม่ลงตัวแต่อย่างน้อยก็ยังมีความหวัง สำหรับตระกูลเจียนในปัจจุบันนั้นมีหวังดีกว่าหมดหวังมากนัก ได้ยินข่าวนี้เจียนชูฉินที่อยู่ปลายสายอีกด้านก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ถ้าหงไปจังติดต่อที่นั่นไม่สำเร็จพ่อจะไปที่บ้านเก่าแล้วอธิบายให้ปู่ฟังแล้วให้ปู่ใช้เส้นสายของเขาช่วยติดต่อกับอีกฝ่าย เส้นสายของปู่เจียนนั้นกว้างขวางยิ่งกว่ารุ่นหลังบางทีอาจจะหาหนทางได้ถ้าหากว่าทางนี้ติดต่อไม่สำเร็จ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามต้องพยายามเชิญคนนี้มาให้ได้ ผมเข้าใจแล้วผมยังคงมีอะไรที่จะต้องสะสางอยู่ในตอนนี้ผมจะพูดกับพ่ออีกทีเมื่อผมกลับบ้าน เจียนหยุนเฉิงไม่ได้เกริ่นเรื่องบางอย่างให้กับเจียนชูฉินกับเวินนวล เขาตั้งใจที่จะบอกพวกเขาหลังจากที่พบเห็นหลักฐานที่ชัดเจน หลังจากที่วางสายโทรศัพท์แล้วเจียนหยุนเฉิงก็ขับรถไปยังรีสอร์ทเฮยหยุนซานในบริเวณเทือกเขาที่ห่างไกลจากเมื่อเหิงเหย่ว เจียนหยุนเฉิงตรงไปพบกับผู้จัดการของโรงแรมรีสอร์ท นายน้อยเฉิงผมไม่มีสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่จริงๆไม่ใช่ว่าโรงแรมเราไม่ต้องการที่จะให้กับคุณยังไงผมก็ช่วยคุณไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะมาที่นี่ด้วยตนเอง ผู้จัดการของโรงแรมรีสอร์ทเฮยหยุนซานเริ่มหงุดหงิด เกิดอะไรขึ้นกันนี่ทำไมจึงมีแต่คนมาถามเขาเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดตรงบันไดทางเข้าโรงแรมแทบทุกวัน ครั้งสุดท้ายเป็นนายท่านเชิงที่ถามถึงเขาถามตรงไปยัง ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทที่อยู่เบื้องหลังของโรงแรมที่พักและ ซี อี โอ ก็สั่งตรงมายังโรงแรมให้จัดการเรื่องนั้น เขาก็ได้ตอบคำถามของนายน้อยของตระกูลเจียนนี้ทางโทรศัพท์ไปแล้วแต่นายน้อยก็ยังมาปรากฏตัวที่นี่ ตระกูลเจียนกำลังวุ่นวายอยู่พักหลังนี้ไม่ใช่เหรอบริษัทเกมต่างประเทศของเขาก็กำลังพุ่งแรงอยู่ช่วงนี้ ถ้าคุณไม่สามารถหาบันทึกของกล้องวงจรปิดได้ช่วยเรียกคนที่ดูแลกล้องวงจรปิดมา เจียนหยุนเฉิงนั่งอยู่ที่โซฟาในห้องรับแขกของโรงแรมอย่างสง่าผ่าเผยและน่าเกรงขาม ในทางตรงกันข้ามผู้จัดการโรงแรมนั้นดูด้อยกว่ามากนัก เมื่อตรงหน้าของเจียนหยุนเฉิงเขาไม่เพียงมีภาวะอารมณ์ที่ได้กว่าแต่ยังรวมไปถึงแรงขับดันอีกด้วย นี่ผู้จัดการรู้สึกขายหน้า มีอะไรที่บอกผู้คนไม่ได้หรือยังไงเจียนหยุนเฉิงสายตาเย็นชา ไม่ใช่นายน้อยเฉิงเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณขอนั้นทำให้โรงแรมของเราเกิดความยุ่งยากเป็นอย่างมาก คุณคิดว่าผมมาที่นี่เพียงเพื่อที่จะคุยกับคุณเท่านั้นเหรอ เมื่อเห็นว่าเจียนหยุนเฉิงไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นผู้จัดการก็พลันโกรธขึ้นมาและเปลี่ยนท่าทีไปในทันที นายน้อยเฉิงผมรู้ว่าตระกูลเจียนของคุณเป็นหนึ่งในตระกูลที่ดีที่สุดในเมืองเหิงเย่ว แต่คุณก็ต้องรู้ว่าโรงแรมของเราก็มีโรงแรมมากมายทั่วทั้งประเทศและมีหลักฐานที่เมืองเหิงเย่วนี้เช่นเดนนีเยวกันทั้งความแข็งแกร่งที่ซุกงำไว้ก็ไม่ได้ด้อย เจียนหยุนเฉิงจ้องมองอีกฝ่ายชั่วขณะจากนั้นก็เอื้อมอไปหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาส่งข้อความไปยังหมายเลขติดต่อหมายเลขหนึ่ง ไม่นานนักโทรศัพท์ผู้จัดการก็ดังขึ้น เมื่อเห็นหมายเลขโทรศัพท์สีหน้าผู้จัดการก็เปลี่ยนไป ด้วยความตกใจเขารีบรับโทรศัพท์ หลังจากที่คนจากอีกปลายสายของโทรศัพท์พูดสองสามคำให้กับผู้จัดการผู้จัดการก็พยักหน้ายอมรับ ครับครับผมรู้แล้วครับผมจะทำให้ดีผมจะทำอย่างดี คนที่อยู่อีกปลายสายโทรศัพท์วางสายและผู้จัดการก็หันมาขอโทษเจียนหยุนเฉิงอย่างรวดเร็วผมขอโทษผมขอโทษคนที่คุณต้องการผมจะรีบตามตัวมาให้ในทันที ผู้จัดการซึ่งพยายามหลีกเลี่ยงอย่างขออไปทีก่อนหน้านี้สุดท้ายก็มีปฏิกิริยาตอบรับ เขาไม่ได้ให้เจียนหยุนเฉิงรอนานเขาเรียกคนที่ดูแลจัดการเรื่องกล้องวงจรปิดทั้งหมดมาให้กับเจียนหยุนเฉิง ในเวลาเดียวกันเขาก็นำเอาบันทึกของกล้องวงจรปิดที่จุดต่างๆที่ไม่ใช่บริเวณบันไดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาด้วย จากนั้นก็เปิดให้เจียนหยุนเฉิงดูจากจุดนั้น ตอนที่ เก้าสิบห้า ฝ่ายนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะยอมรับ กล้องวงจรปิดตรงบริเวณที่เป็นกุญแจไขปัญหานั้นหายไปแต่กล้องวงจรปิดที่ด้านหน้าและด้านหลังก็ยังอยู่ เจียนหยุนเฉิงในตอนนี้ต้องการที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุเพื่อต้องการหาจุดที่สำคัญที่อาจจะละเลย แน่นอนว่าเจียนหยุนเฉิงเห็นตัวของป้าโม่ปรากฏตัวอยู่ในกล้องวงจรปิดในอีกจุดหนึ่ง ป้าโม่เป็นคนแรกที่รีบวิ่งไปยังจุดที่เกิดเหตุในเวลานั้นแต่นี่ไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญ เพราะว่าเจียนหยุนเฉิงดูกล้องวงจรปิดจากสถานที่ใกล้เคียงและพบว่าป้าโม่ได้แอบรอดูไปทางบันไดที่ซึ่งเจียนอีหลิงและเจียนหยุนน่าวทะเลาะกัน คิ้วของเจียนหยุนเฉิงขมวดแน่นและดวงตาของเขาก็เหมือนจะมีแววมืดมนขึ้นไปทุกขณะ หลังจากที่ดูวิดีโอเหล่านี้แล้วเจียนหยุนเฉิงก็ถามว่า ใครเป็นคนดูแลระบบกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดของโรงแรมเฮ่อหยุนซานนั้นเก็บไว้เป็นการเฉพาะดูแลเองไม่ได้เชื่อมต่อเข้ากับระบบอินเทอร์เน็ต การที่จะขโมยหรือว่าทำลายวิดีโอนั้นมีความเป็นไปได้เพียงคนที่จัดการเรื่องนั้นในโรงแรมเท่านั้นและไม่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีแฮ็กเข้ามาจากระยะไกลได้ ชายหนุ่มวัยประมาณยี่สิบยืนขึ้นเขามีท่าทางละอายใจไม่ค่อยมีความกล้ามากนักและค่อนข้างจะเป็นกังวลอยู่บ้างเมื่อเขาถูกเจียนหยุนเฉิงเรียก อืมผมมีหน้าที่ดูแลวิดีโอกล้องวงจรปิดในตอนนี้แต่ผมเพิ่งมารับงานได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ แล้วคนก่อนหน้านี้ล่ะคนที่เจียนหยุนเฉิงกำลังมองหาก็คือคนดูแลก่อนหน้านั้น ผู้จัดการตอบจากด้านข้างเขาได้ลาออกไปแล้วเขาออกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนการลาออกนั้นค่อนข้างกระทันหัน ผมได้แต่รีบเลื่อนตำแหน่งคนมาแทนที่เขา ขอข้อมูลการติดต่อและที่อยู่ให้กับผม ได้ทันทีเลย ผู้จัดการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและหาสิ่งที่เจียนหยุนเฉินต้องการได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วเจียนหยุนเฉิงก็รีบมอบหมายเพื่อนให้ช่วยตรวจสอบข้อมูลของคนผู้นี้อย่างรวดเร็ว คำตอบที่ได้รับก็คือคนผู้นี้ได้ย้ายไปหลังจากที่ลาออกแล้วย้ายออกไปจากเมืองเหิงเหย่วและเปลี่ยนหมายเลขติดต่อ เพราะว่าคนผู้นี้ไม่ได้อยู่ในเมืองเหิงเหย่วอีกต่อไปจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะหาตำแหน่งของเขาในเวลาสั้นๆแต่จากข้อมูลที่มีอยู่ทำให้เจียนหยุนเฉิงสามารถรู้ว่ามีบางคนทำการดำเนินการอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุนี้ เจียนอี้หลิงออกมาจากห้องหลังจากที่จบคาบสุดท้ายแล้วก็เปิดโทรศัพท์มือถือทั้งหมดล้วนเป็นข้อความที่ส่งมาจากผู้ช่วยของสถาบัน จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งในสถาบันวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญในการช่วยรับมือกับธุรกรรมกับบุคคลภายนอกของสถาบันคนภายนอกจะเรียกพวกเขาว่าตัวแทนและคนภายในจะเรียกพวกเขาว่า ผู้ช่วย อีกฝ่ายได้ส่งข่าวให้เธอมากมายดูเหมือนว่าจะกระวนกระวาย เจียนอี้หลิงได้ส่งข้อความกลับไปมีอะไรเหรอ อีกฝ่ายได้ตอบกลับภายในวินาทีนั้นขอบคุณที่ตอบกลับผมมีเคสที่นี่ทางฝั่งนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะรับเคสนี้ไว้ ทำงานอย่างเป็นทางการเริ่มเดือนหน้า ดังนั้นเดือนนี้เธอก็จะยังไม่รับงาน ผมรู้แน่นอนว่าผมไม่ได้หมายจะให้คุณทำการผ่าตัดในเดือนนี้แต่คุณควรตรวจสอบเคสนี้ก่อนเพื่อดูว่าคุณต้องการรับงานนี้หรือเปล่าถ้าคุณมีเจตนาที่จะรับไว้ พวกเราสามารถทำการเตรียมการไว้ก่อนได้และกำหนดเวลาผ่าตัดก็สามารถที่จะกำหนดไว้ต่างหากได้ด้วยเช่นกันเงื่อนไขที่อีกฝ่ายเสนอมานั้นน่าประทับใจมากและผมก็ได้ช่วยคุณประเมินแล้ว ผมคิดว่าเคสนี้ค่อนข้างยากและน่าจะช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้คุณได้ ตัวแทนจะทำการคัดกรองเคสต่างๆที่ถูกส่งมาให้กับสถาบันไม่ใช่ว่าคนไข้ทุกคนจะถูกรับไว้ มีเพียงแต่คนที่ได้รับการประเมินแล้วว่ามีค่าต่องานวิจัยหรือเป็นตัวแทนของผู้ป่วยจำนวนหนึ่งได้เท่านั้นจึงจะถูกเลือกไว้ ทำไม เจียนอีหลิงได้รับการประเมินความสามารถในการผ่าตัดเพิ่มเติมในเนื้อหาสัญญาของสถาบันและความสามารถของเธอนั้นได้รับการยอมรับจากสถาบันว่าอยู่ในระดับมืออาชีพ คำอธิบายความสามารถเหล่านี้ได้ถูกสถาบันอัปโหลดไปยังไฟล์ของเธอแล้วเช่นกัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้